ตามที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขตหนึ่งได้ประชาสัมพันธ์ให้โรงเรียนในสังกัดเข้าร่วมโครงการอบรมครู หลักสูตรความฉลาดทางการเงินสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษา ด้วยแนวคิดการเรียนรู้ ESSD จากมูลนิธิจูเนียร์อาชีพเมนต์ประเทศไทย และมูลนิธิพูเดนซ์ในการนี้โรงเรียนวัดบางเป้ง ได้ส่งคุณครูพลอยรัตน์เปลี่ยนประโคนเข้าร่วมการอบรม แล้วนำความรู้ที่ได้จากการอบรม มาขยายผลต่อนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพลอยรัตน์เปลี่ยนประโคน ตำแหน่งครูคศหนึ่ง รับผิดชอบสอนวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมค่ะ ในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานะคะ ข้าพเจ้าได้รับการอบรมหลักสูตร ความฉลาดทางการเงินสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ตามแนวคิดการเรียนรู้ ESSD ของมูลนิธิ Junior Achievement และมูลนิธิ Prudence นะคะ และในวันนี้ก็ได้นำหลักสูตรนี้นะคะ มาจัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า โดยในวันนี้นะคะได้ทำการเรียนการสอนในบทที่ หนึ่ง เรื่องการหารายได้ การออมเงิน การใช้จ่าย และการบริจาค โดยมีวัตถุประสงค์คือ เพื่อให้นักเรียนนะคะมีทัศนคติการบริหารจัดการเงินในเชิงบวก ตามแนวคิด ESSD นะคะ ก็คือการหารายได้ การออมเงิน การใช้จ่าย และการบริจาคเงินนะคะ สำหรับกิจกรรมที่ลงในบทที่หนึ่งในวันนี้นะคะ ก็จะมีการทำแบบทดสอบก่อนเรียนนะคะ แล้วก็กิจกรรมสนทนาถามตอบเกี่ยวกับวิดีโอเพลง การใช้จ่ายเงิน การออมเงิน การ บริจาคเงินนะคะ จากเว็บไซต์ ชาชิง ดอท คอม นะคะ แล้วก็กิจกรรมหารายได้ เช่น การจับกลุ่มแข่งขันตอบคำถาม การเล่นเกมบิงโกชิงเงินรางวัลนะคะ เมื่อจบกิจกรรมนี้แล้วนักเรียนจะได้แนวคิดที่สำคัญนะคะ นั่นก็คือการบริหารจัดการเงินสี่ด้าน ก็คือการหารายได้ การออมเงิน การใช้จ่ายและการ บริจาคเงิน นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ